ขึ้นใหม่นะ เดี๋ยวพี่เขาจะช่วยกันดัน
อินชา
นะจ๊ะ เกาะซ้ายนะจ๊ะเกาะซ้าย
เออเออแบบเนี้ยแบบเนี้ยไป
ให้เลียซ้ายหน่อย
เออเออเออโอเคโอเค
อ่าช่วยกันดันแล้วทีมงานมาแล้ว โหย ฉันรักสปันอะ
เหยียบแล้ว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 
ฉันรักสปัน
เหยียบเหยียบ
ไม่ต้องหัก
ลงไปลงไปเลยไม่ต้องหักไม่ต้องหักเดี๋ยวก็ขึ้นเอง
ไม่ต้องหักไม่ต้องหักตรงอย่างเดียว
อ๋ออ๋อไม่ต้องหัก
ตรงอย่างเดียว
ตรงเหยียบอย่างเดียว
มันมันมันบิดไป
มันมันบิดไปเองอะค่ะ
ผมไม่เป็นไรหรอก
มันบิดไปเอง
อ๋อช่างมันเดี๋ยวมันจะพลิกมาแล้ว
ไปไปตกล่องเหรอหรือยังไงไม่ตก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเยี่ยงแล้ว
อย่าหักพวงมาลัย
อย่าหัก
นิ่งไว้
หักนิดนิดหักนิดนิด
อ่ะหักนิด <laughs> เปลี่ยนใจ
เออ
เปลี่ยนใจหักนิดนิดโอ๊ย
เออ
เละ
มันมันบิด
โอ้
มันบิดไปมันบิดไปขวา
โอ้
ถอยมาก่อน ถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อน
มันออกขวาแล้วถอยให้อยู่ตรงกลางก่อน ค่อยๆถอยเบาๆพอพอพอ
ถอยถอยพอพอหักหักพอแล้วพอแล้ว พอถอยถอยไปถอยไป
หักซ้ายเลย หักซ้ายเลย
หักหักล้อหน้าล้อหักขวาขวาขวา หักขวาหักขวาถอยมาก่อน ถอยถอยถอยประมาณสักวานึงอะ
ถอยอีกที
ถอยถอยถอยอีกถอยอีก
โอเค
ถอยอีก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 นิดนึงอีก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  อ๋อ
พอตรงเลย
หักขวานิดนึงซ้ายซ้าย
ซ้ายนิดนึง
ซ้ายซ้ายโอเคพอ
พอแล้วพอแล้ว
เออ
โอ้ย คือแบบ ฉันรักษา เออมันเป็นชั่วโมงที่จะร้องไห้อ่ะ
ให้ล้อเกาะต่อ ตะกุยข้างหน้าได้นิดเดียวเอง ร้อนสิ
กี่คนเนี่ย
ไปเอง
เหยียบต่อเหยียบต่อ เหยียบต่อ
อ้าว เฮ้ย
ล้อล้อมันลื่นอะ
น้ำตาจะไหลอ่ะ
ต่อเลยต่อเลย